ออกรางวัลที่5ครั้งที่51 736 143 736 143ออกรางวัลที่5ครั้งที่52 800 075 800 075ออกรางวัลที่5ครั้งที่53 403 202 403 202ออกรางวัลที่5ครั้งที่54 859 972 859 972ออกรางวัลที่5ครั้งที่55 737 073 737 073ออกรางวัลที่5ครั้งที่56 214 132 214 132ออกรางวัลที่5ครั้งที่57 943 286 943 286ออกรางวัลที่5ครั้งที่58 326 945 326 945ออกรางวัลที่5ครั้งที่59 396 678 396 678ออกรางวัลที่5ครั้งที่60 674 851 674 851ออกรางวัลที่5ครั้งที่61 372 444 372 444ออกรางวัลที่5ครั้งที่62 001 191 001 191ออกรางวัลที่5ครั้งที่63 346 723 346 723 ออกรางวัลที่5ครั้งที่64 321480 321480ออกรางวัลที่5ครั้งที่65 324014 324014ออกรางวัลที่5ครั้งที่66 856 786 856 786ออกรางวัลที่5ครั้งที่67 291822 291822ออกรางวัลที่5ครั้งที่68 152316 152316ออกรางวัลที่5ครั้งที่69 963731 963731ออกรางวัลที่5ครั้งที่70 875276 875276ออกรางวัลที่5ครั้งที่70